ตรงนั้นสว่างนะ
เออ ได้สว่างดีนะ
ตรงนั้นสว่าง
อืมพอยังชั่ว
ตรงนี้มีขี้ไม่มีโจกเอ้ยตรงไหนมันดีเหมือนกันเลย
อ้า
ตรงนั้นมีโจ๊กตรง
หญิงเล็กไอ้
อ้าวโอนโอน
นี้มีขี้
ไอ้หญิง
ไป
นะ
โอน
แกมานั่งตรงนี้ฉันจะหนีไปแล้ว
โอ้ย
ตรงนั้นมีขี้ตรงนี้มีโจ๊กโอ้ยตรงนั้นมันดีวะ
แลนซะเหนื่อยหมดแล้ว เหนื่อยแล้วนะหัวเราะซะเหนื่อย
เปลี่ยนที่เดิม
อ่ะเอาไป
เปลี่ยนที่เดิมดีกว่า ตรงนั้นมีขี้ตรงนี้มีโจ๊กไม่วายไม่วายเล่นไม่ได้
แลนมาแลนมา
เล่นไม่ได้แล้วอุตส่าห์เปลี่ยนนึกว่าจะดี
ตกทุ่ง ตกไปทุ่ง
สม
เสือก
ไม่รู้ว่า
น้ำ
ว่าเจอ
ไง
หน้าอยากเปลี่ยน
เสือกว่าเจอขี้
และอด โจกเลย
เฮ้อเหนื่อยแล้ว
เสือกว่าเจอขี้
สองสิ
เหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยจริงๆนะเราหัวเราะ
หัวเราะเหนื่อย
อ่ะ
เสียพลังงานไปมากมาย
เก้ากูกับหนึ่งเอา
เสียพลังงานมาก้เลย
โอ สองมีแล้วเปิดหกเอาสิ
อืม อ่า
เอาเอาเก้าไป
เอาเอาไหลแล้ว เอาล่าม
อ้าวห้าอยู่นี่
อ่ะเปิด
อันก็หกตามมาสิ
เอาหลามค่ะ
เออ
ไม่มี